สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เร็วมาก อันนี้โยนทิ้งเลยครับ 16 บาท เราจะชอบดูตอนเขาขึ้นคันนานะ ขึ้นสูงๆครับ เขาเรียกว่าเหินฟ้า นี่ครับ พื้นที่ประมาณ 1 ไร่เนี่ย ได้ไม่กี่ก้อนนะ นับได้เลยประมาณถึงไหม 20 ก้อนน่ะ น่าจะไม่ถึงนะ ฟางมันบางครับ ขึ้นไปแล้ว ตรงนี้หมดแล้วครับ <laughs> โอ้ เฮ้ย กระติกน้ำ <laughs> อ่ะ ดูตอนลงครับ เฮ้ย หัวสักกระเทียมซะเนาะ เฮ้ย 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 เรียบร้อย น่ากลัวมาก ตอนลงอ่ะ ตามไม่ทัน เร็วมาก เนี่ย 20 ไร่เขาบอกว่าใช้เวลาครึ่งวัน แป๊บเดียว หรือว่าไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ เขาว่าอย่างนั้น เร็วมากเลย คุ้มครับ ราคาก็เป็นล้านเลย ล้านกว่า ไวกว่ารถเกี่ยวอีกนะ <laughs> นายหน้าชอบครับแบบนี้ อันนี้ก็เกี่ยวไว้นานแล้วนะ จนฟางมันเกิดไอ้ตอฟางอ่ะ มันงอกขึ้นมาใหม่แล้วอ่ะ ฟางก็เปียกน้ำครับ เขาก็เลยตากไว้หลายวันหน่อย เร็วมาก สุดจัดประหลัดบอก ประหยัดครับ อันนี้16 บาทเองอ่ะ แพงกว่ารถอัดฟาง ล้อยาง1 บาทครับ นี่เขาก็เอารถไถมานี่แหละ ขนเอาเองครับ ลงมาในทุ่งนาเลย สบายๆ ใส่ได้กี่ก้อนเนี่ย
ประมาณ30กว่าครับ
30 กว่าบ่ อู้30 กว่าก้อน อันนี้กี่ก้อนแล้วนี่
2 4 5 10
10 ก้อน ในอันนี้ประมาณ20 กว่าแล้วเนาะ20 กว่าก้อนอ่ะ เนี่ยในจำนวน1 ไร่เนี่ย1 ไร่กว่าเนี่ย อ่ะ ประหยัดครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วครับ อยู่ไกล สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ